เดี๋ยวนี้ทำอะไรแบบว่าแปลกใหม่มาก
อืม นี่แบบนี้ชอบไหม
มันทาออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้นะ
มันก็คงเป็นลายอย่างนี้ นี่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 แบบนี้พี่ว่าห้องนอนน้องโชติเนี่ยจะต้องแบบนี้หวานหวานผู้หญิงผู้หญิงน่ารักน่ารักดีไหม
ทำไมอะพี่ อืมหวานหวานเหรอคะ
อืม หวานหวานนี่อย่างตัวอย่างเขานี่สีชมพูเราก็อาจจะใช้สีพาสเทลออกชมพูพาสเทลนะแล้วก็มีตุ๊กตาเยอะๆตุ๊กตาบายบาร์บี้นี่นี่โอ๊ยน่ารักดี
อืม ชมพูพาสเทลตุ๊กตาเยอะๆ
อืม
หืมไม่ไหวอะพี่เนตรโชดชอบแบบนี้มากกว่า เขาเรียกว่าสไตล์ loft จะแต่งแบบว่าแนวเท่ๆ ดิบๆ สีไม่แบบไม่หวานมากอ่าไม่มีอะไรมากโล่งๆนะ แต่ว่าดูไปแล้วนี่ สบายตา อ่า
โอ้ ไอแบบเท่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะมันดูแข็งทื่อไปหรือเปล่า
อืม หรอ
เราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราจะต้องชอบแนวหวานๆใสๆแบ๊วๆเงี้ยวเงี้ยวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจิ๊กจิ๊กอ่ะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะ
ตะจุ๊บตะจุ๊บ
เออ
น่ารัก <laughs> ทำไมเพื่ออะไรอะพี่
อ่ะเพื่ออะไรก็เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยเขาสร้างให้ผู้หญิงเนี่ยมีองค์เอว
อืม
มีสะโอนสะองสรีระอ่อนช้อยเพื่ออะไรเพื่อถ่วงสมดุลกับผู้ชายเพราะผู้ชายเนี่ยเขาแข็งกระด้าง ถ้าน้องโชติเนี่ยจะไปแข็งกระด้างและให้ผู้ชายเนี่ยมาอ่อนหวานแทนตุ้งติ้งเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเชื่อพี่ถ้าเราแต่งห้องนอนหวานๆเนี่ยมันก็จะดีและถ้าเราเป็นยังไงเราอ่อนหวานผู้ชายเนี่ยเขาก็จะอ่อนหวานตาม
เหรอคะ
อ่ะจริงๆนี่พี่จะบอกให้นะเขามีกฎอยู่ว่าถ้าเราเป็นยังไงเนี่ยผู้ชายที่เราคบด้วยก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนพี่กับพี่นุ
อืม อืม เหรอคะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่
เดี๋ยวพี่จะตามพี่นุมาให้ดูนะ นุคะนุ นุ เอ๊ะอยู่ข้างบนหรือเปล่านุ นุจ๋า
ขอบใจน้องโชติมากเลยเออเดี๋ยว พี่ไปนี่อย่าบอกนะว่าเจอพี่ลงมา รู้สึกอาย
หวานหวาน
น่าเสียดายจังเลยอ่ะพี่นุไม่อยู่อ่ะน้องโชติพี่นุสงสัยจะออกไปซื้อของให้พี่สงสัยจะไปหาอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่ตลอด
มาเซอร์ไพรส์
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าถ้าเราเป็นยังไงผู้ชายก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่ แต่งห้องนอนหวานๆแบบนี้ work แน่นอนอืม
work หวานหวาน
ใช่
ไม่ไหวอะพี่ยิ่งผู้ชายหวานหวานอย่างพี่นุ โชนยิ่งไม่อยากเอามาเป็นแฟนใหญ่เลย
ตามใจและอย่าหาว่าพี่นะไม่บอกเคล็ดลับละกัน
ไปซื้อของ
KuRakChakSork ของเธอ
หรือนี่กำลังไป ซื้อของเซอร์ไพรส์
โอ้เล่นไม่ดีเลยอ่ะ ไม่ขึ้นเลยอ่ะโอ้อะไรอยู่ฮะ
พี่ก็ลงไง
อ่านั่นนั่นนั่นเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ไล่หน่อยดิ
ไป โอ้ยไป ฮะ ไล่ไง
ไล่บอล
อ๋อเหรอเหรอ
อ่ะ
ไป ไป ไปเลยนะรีบไปเลยนะ
มันเป็นนาตาลีเหรอ
ไล่บอล บอล
ไล่มันไปเล่นบาลาจารสองมันสิ
เฮ้ยอันนั้นเขาพาราดอนไม่เกี่ยวดูบอลอยู่
ก็ดูบอลอยู่ดิเออเออ
เชลซีลิเวอร์พูลอย่าอย่าวอกแวกอย่าวอกแวก
โอ้โหปล่อยให้มาถึงขั้น เสียบดี
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เอา ก็เสียบไง
ให้ยี่สิบไหมเดี๋ยวออกไปเล่นข้างนอกไหม
โอ้โหก็จะไปรู้ได้ยังไงอะก็มันก็
โอ้ย
เฮ้ย
เออเออขึ้นแล้ว บี้เลยบี้
I need somebody love I need somebody love B ไม่เคยดูไม่เคยดู
นี่ปกติดูบอลไหมเนี่ย
B A S ไม่รู้จัก B A S
พี่เอฟว่ะเฮ้ย
เออ รู้จักปะเนี่ยโหวต เฮ้ย
เอาก็โอ้โหเลี้ยงไปทื่อๆก็ โอ้โหล็อก ล็อก
เฮ้ย
โอ้โหโดนโดนล็อกโอ้โหล็อก
ล็อกหลบด้วยล็อกหลบเฮ้ย
เอาล็อกหลบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ล็อกหลบด้วยเหรอ
เออก็ล็อกหลบไง
โอ้โหปวดหลังเลยอ่ะ
อ๋อโทษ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 ก็บอกให้ล็อกก็ล็อกไงเออ
โอ้โห ปกติเคยดูบอลไหมเนี่ย
เคย
โอ้ตายตายตาย
นี่ไงนี่อย่างนี้
โอ้โหโอ้โหมาโล่งๆ อ้าวโง่โดนโดนนะ โอ้โหโชว์โชว์สับขาหลอกใช่สับขาหลอก แหม กลัวแล้วดิ
เอาดิสับขาหลอกสับขาหลอก
เออ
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 สนุกกระจายฮะ
บอลมันสนุกอย่างนี้นี่เองไหมเฮ้ย
อืม สับขาหลอกแล้วสับขาหลอก แหม
ข้ามฟากไปดีโหมันทางนั้นมันตันแล้วข้าม เออ
เฮ้ยไป
อ่ะ
ข้ามข้ามข้าม
เอา
ข้ามฟากไง
เอาข้ามกลับสิข้ามกลับสิ
ข้ามกลับด้วยข้ามกลับเฮ้ยอือหือโอ้ย โอ้ยทำไมต้องลำบากเลยเนี่ยเหนื่อยเนี่ยเหนื่อยเนี่ย
ปกติข้ามทางม้าลายหรือว่าข้ามสะพานลอยนี่ข้ามสะพานลอยใช่ไหมข้ามสูงใช่เออ
แล้วแต่สะดวก
อับโยนยาวได้แล้วโยน
อืม
อืมโยนยาวเลยเหรอ
ฮะ
โยนยาวเลยเหรอโอ้ยโยนสั้นดิ
โยนยาวเลย ฮึบ อืม โอ้โห
อ้าวอ้าวเสียบนี้อ้าวระยะเดินได้ระยะ
เสียบ
ไม่ใช่มันตรงนี้มัน มันได้ฟรีคิกแล้วเนี่ย
ฟรีคิกเลยเหรอ
เออ
เอ้า อะไร ก็บอกให้ฟรีคิกไง โอ้ วันจบพอดีเลย ไปนอนดีกว่า ฝันดีนะตัวเอง ฟรีคิก
KuRakChakSork ของเธอ